โอเคครับวันนี้ก็จะมาสอนการ บำรุงรักษานะครับ อันดับแรกก็ ถอดน็อตสามตัวนี้ออกนะครับคือผมถอดแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถอดออกมาแล้วปุ๊บ เอ่อ เราสามารถทำได้ทุกๆหกเดือนนะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะถอดใบถอดอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถอดน็อตน็อตนี่ก็ควรเปลี่ยนใหม่นะครับทุกๆหกเดือนผมจะเปลี่ยน เป็นหัวแบบนี้นะครับ ไขควงแฉกแบบนี้ ตัวนี้ อถอดถึงขั้นตอนนี้นะครับแล้วก็กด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 ตรงนี้ครับ ดันดันมันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่นแม่เหล็กนะครับคือมันเป็น ค่อนข้างใช้แรงเยอะนะครับเพราะมันเป็นแม่เหล็กตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ถอดออกมาแล้วก็หาที่วางสะอาดสะอาดนะครับ ตัวนี้ ก็ขัดไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วางที่สะอาดสะอาดหน่อยเนี่ยติดเลยนะครับมันเป็นแม่เหล็ก ตัวนี้แม่เหล็กแรงสูงนะครับ ส่วนด้านในเราก็ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับผม ส่วนลูกปืนนะครับถ้ามันโยกมันคอน เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ลูกปืนตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณอ่า แปดสิบบาทเก้าสิบบาทเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นเบอร์ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวตัวนี้เป็นเอ่อ อาร์ เอส ก็คือเป็น เอ่อขอบตัวหุ้มเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเป็นเหล็กก็ได้นะครับ เป็นฝาครอบเป็นเหล็กก็คือลงท้ายด้วย แซด แซด นะครับก็คือ หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง แซด แซด นะครับ จะเป็นฝาเหล็กตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็มีขายนะครับลูกปืนตัวนี้ ลูกปืนตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเหมือนกันนะครับ เบอร์มันก็ หกศูนย์แปดนะครับเบอร์หกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้ใส่ได้พอดีนะครับถอดก็ถอดไม่ยากครับเขาเขาออกก็ออก ตัวนี้ก็ออกง่ายนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับใช้จระบีเทนนะครับ จระจระบีเทนเบอร์สามตัวนี้ครับ นี่ง่ายๆนะครับ ก็ ก็อาจจระบีไม่ไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพวกนี้เป็นจระบีก็ทนความร้อนสูงนิดนึง ทารอบๆลูกปืนนิดเดียวครับไม่ต้องทาเยอะด้านล่างเนี่ย ปึ๊บ ทาประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็มาทาตัวนี้นะครับตัวนี้อัดเข้าไปในรูเลยนะครับ ประมาณครึ่งรูได้นะครับ ตัวนี้ก็อัดเข้าไปครึ่งรู แล้วก็ทาตามฝาขอบๆเนี่ยครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมไม่ได้ทาแล้วทีนี้มัน ขึ้นเหมือนสนิมเกาะนะครับ นี่ครับแค่นี้ไม่ยากนะครับ ส่วนตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามีสนิมนะครับเราก็ใช้ ผ้ายีนกางเกงยีนนะครับ กางเกงยีนขัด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 ถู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 นะครับไม่ต้องใช้กระดาษทรายนะครับเป็นผ้าหยาบๆนะครับขัดถูถูก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาคงรูปร่างนะครับ ก็ใส่กลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ พอใส่มันมันดูดแรงนะครับพยายามระวังด้วยตัวนี้ จึ๊บโอ้โห นี่นะครับ ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมครับ อันนี้ใช้มาหนึ่งปีพอดีนะครับ ครบรอบหนึ่งปี นี่ น็อตตัวนี้ที่ซื้อใหม่นะครับ ก็จะเรียกว่าน็อต เอ็ม สี่ เกลียวละเอียดนะครับเป็นเกลียวละเอียด เอ็ม สี่ อ่า เอ็ม สี่ ยี่สิบ ก็คือยี่สิบมิล ก็สองเซนนั่นแหละครับ ความยาวก็สองเซนนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ อัดจระบีนะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่จะเพิ่มขนาดความ ยาวของก้านนะครับ ก็สามารถใช้ก้านเดียวกันกับเครื่องตัดหญ้า ปกติได้เลยนะครับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันทั่วไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครว่ามันสั้น ก็ ใช้ ของเครื่องตัดหญ้าหรือว่าถ้าสะดวกไปซื้อเหล็กก็เป็นเหล็กหกหุนนะครับ ตัวนี้ใช้เหล็กหกหุนแต่ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมก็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 เบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัวเดิมมันใช้ของเครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับผม ตัวนี้ ขนาดเท่ากันนะครับกับเครื่องตัดหญ้าเป๊ะๆหรือใครจะใส่แขนอย่างนี้ก็ได้นะครับบางคนก็ใส่ก็ทักมาถามนะครับก็ใส่ได้ตามที่สะดวกนะครับเขาจะเน้นกดสวิตช์ค้างไว้แล้วก็ แล้วก็แกว่งธรรมดาเลย ใช้ตัวนี้ไม่ไม่เอาสวิตช์อยู่บนมือนะครับเอาสวิตช์ไว้ที่เดิม สวิตช์ที่ด้ามจับปกติมาเลยครับ นะครับผม ตัวนี้ใส่ได้นะครับ ใส่ได้แบบเป๊ะๆเลื่อนใส่เอา ใส่อุปกรณ์ที่อยู่กับก้านได้หมดนะครับ รวมทั้งบางหญ้านี้ก็ใส่ได้นะครับ เปลี่ยนกันได้หมดเลย นะครับผม อ่า สำหรับใครที่จะยืดให้มันยาวออกจากกันนะครับ ก็ต้องซื้อสายไฟมาเพิ่มนะครับ ด้านในจะมีสามเส้นนะครับ ก็จะเป็นสาย สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ อ่า แล้วก็เราก็ต้องซื้อไอ หางปลากลมมาด้วยนะครับ เพื่อเสียบถอดนะครับ หรือถ้าใครมีหัวแรงก็เชื่อมเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางต่างจังหวัดอย่างเนี้ยก็สามารถตัด ดัดแปลงใส่หางปลาเสียบไว้ได้นะครับ ที่มีตัวหุ้มพลาสติกใสๆเดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สายไฟเดี๋ยวก็จะลงรูปไว้หน้าจอให้ด้วยนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีขาย มันมันมันแข็งแรงมากแหละ มันก็ทนมากด้วย เราเปลี่ยนลูกปืนมันก็ใช้ได้แล้ว ทองแดงก็เส้นใหญ่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ่า ทุ่นก็ดีแม่เหล็กแข็งแรงทนทาน แต่ถ้าเกิดว่ามัน ยังไงแล้วมันถึงจะเสียให้ มันเละมันแบบ รถเหยียบหรืออะไรสักอย่าง เอาง่ายๆว่าถ้ามันพังถ้ามันแบบพังจริงๆอ่ะ มีขายนะครับ ตัวนี้ประมาณ สองพัน นะครับ ตัวนี้ สองพัน สองพัน บาทนะครับ เป็นหัวมอเตอร์ brushless ครบครบทั้งหัวเลยนะครับ ทั้งชุดหัวเลย ส่วนตัวนี้ บางคนไป modify ใส่แบตเตอรี่มอไซค์สองก้อนนะครับ สองก้อนมันมันมันไม่ใช่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เต็มมันจะอยู่ที่ประมาณสิบสามโวลต์ สิบสามโวลต์กว่าๆก็มีบางลูก แต่ละยี่ห้อก็แรงดันไม่เท่ากันนะครับ อ่า มอเตอร์ตัวเนี้ยกับกับไอ้ driver ที่อยู่ในเนี้ย มันแค่ยี่สิบเอ็ดโวลต์ ถ้าเกิดว่าเราใช้มันใช้ได้แรง แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะเสียไวมาก <laughs> มันก็จะไปไวเอาง่ายๆ คือมอเตอร์ก็อาจจะไหม้นะครับ สำหรับใครที่จะไปดัดแปลง ใส่แบตเตอรี่มอไซค์ สองก้อนอย่างเงี้ย เสี่ยงนะครับ เสี่ยงพัง อะไรเนี่ย ตัวใหม่มานะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นแบบว่า อ่า แบตเตอรี่ไม่อยู่ตรงนี้ คือแบตเตอรี่สะพายหลัง ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็คือรวมทั้ง driver รวมทั้งมอเตอร์ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์หมดเลย แล้วก็จะมีแบบ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แต่ว่าแบตเตอรี่จะสะพายหลังนะครับ แล้วก็จะมีสายออกตรงเนี้ย ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ใช้งานจริงๆ เขาจะรู้ว่าหัว brushless ตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างมีน้ำหนักมาก ค่อนข้างมีน้ำหนักมากปุ๊บ ทีเนี้ยถ้าเกิดด้านหลังเราไม่สมดุล เอาแบตออกปุ๊บ แล้วเวลาเราตัดอ่ะ มันมันจะเมื่อยแขนนะครับ เมื่อยเมื่อยเมื่อยแขนมาก แต่ถ้าเราเป็นแบตเตอรี่เดิมๆของมันอ่ะ หรือใหญ่กว่า จะมีน้ำหนักเยอะกว่า คือด้านหลังมีน้ำหนักเยอะด้านหน้าก็มีน้ำหนักน้อย มันก็จะเหมือนมีน้ำหนักน้อยลง มันก็จะตัดเหมือนเบาอะครับ แล้วก็ใส่สายสะพายเอา แต่ทุกวันนี้ผมตัดไม่ค่อยใส่สายสะพายนะ มันก็ไม่ได้หนักมากอะไร โอเคครับ ก็การดูแลรักษาก็ประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่ง driver นะครับ driver สวิตช์ driver มีขาย สวิตช์มีขาย แต่เคสไม่มีขายนะครับ ชุดนี้ไม่มีขายระวังด้วยนะครับ ถ้ามันแตกมันพังก็อันตรายนะครับ ไม่มีขายเลยนะครับ ผมหาแล้วยังไงก็ไม่มีนะครับ ชุดเคสชุดสวิตช์เนี่ยจะไม่มีขายเลย เพราะงั้นแล้วถ้าเราจะไปเจาะไปดัดแปลงไปอะไรสักอย่างเนี่ยคิดให้ดีๆนะครับ สำหรับ ด้ามด้ามตรงนี้นะครับ ด้ามจับตรงนี้ ด้ามใส่ชุดใส่แบตตรงนี้ โอเค แล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่า แบตมากีตาร์แท้ใช้ได้ไหม อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมไปลองให้ดู กดติดแรงครับ แต่ตัดจะเป็นยังไงไปดูกันครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวแปด แปด แปด Pro อ่าตัวนี้แอมป์จริงจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ก็ราคาเท่า เจ็ดจุดห้า นะครับ แต่ความร้อนจะไม่สะสมนะครับ เพราะว่า ยี่สิบ เซลล์นะครับ ช่วยหารความร้อนได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะนิดนึง มันช่วยในการ balance นะครับสำหรับคนที่ใช้ปุ๊บคุณลองเอาแบตเดิมอะหาอะไรมัดน้ำหนักขึ้นสักห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยกูจะตัดดีขึ้นนะครับ มัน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 จะเบาคือด้านหลังมันหนักนิดนึง ด้านหน้าก็ก็เหมือนเบาขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปลองดูแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ พวกก้านพวกอะไรเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้แต่สายไฟก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ด้านในคือจะยืดออกอะเราก็ต้องอ่าเพิ่มขนาดสายไฟ สายไฟก็เป็น สิบ ซี เอ ดับเบิลยู จี นะครับ แล้วก็จะใช้หัวแรงหรือว่าหางปลา หางปลานี่ก็จะรองรับแอมป์อยู่ที่ประมาณ สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยกินไฟประมาณ เก้า แอมป์ สิบ แอมป์นะครับ อ่ากระกระแส peak สูงสุดประมาณ สิบสอง แอมป์นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ประมาณ สิบสอง แอมป์กินไฟปกติ สิบ แอมป์นะครับ ประมาณนี้ ไอ้ที่เขาลงว่า เจ็ดร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์เนี้ยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ประมาณไม่เกิน สองร้อย วัตต์นะครับผม เดี๋ยวโอเคเราเราก็จะ ไปทดสอบแบตเตอรี่กันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าหลายคนมีเครื่องมือมากิต้าแล้วก็ใช้แบตมากิต้าได้ไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปลองให้ดูนะว่าแบตมากิต้ามันเป็นอย่างไรครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับผม นะครับอันดับแรกแล้วก็มาลองแบตเตอรี่ของมากิต้าเลยนะครับอันนี้เป็นแบตแท้นะครับยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยังเหลือ ตัวนี้ไว้อยู่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาแกะนะครับแบตเตอรี่ เทียบกระแสให้ดูเลยนะครับว่าอันนี้กี่โอห์มยังไม่มีใครแกะนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับก็เป็นแบตเตอรี่มากิต้าแท้นะครับ ชาร์จเต็มๆเลยนะครับ ดูกันนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ ได้ไม่ได้อย่างไรนะครับผม ดูนะครับ นี่นะครับติดนะครับล็อกนะครับ อันนี้ใบยังไม่ได้รับผมนะครับ นี่นะครับวูบนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่มากิต้านะครับ จะมีอาการวูบนิดนึงนะครับ ถามว่าได้ไหม ผมก็ว่าไม่ได้ มันวูบนะครับนี่นะครับมันก็จะวูบ มันจะแรงตกอยู่ช่วงหนึ่ง นี่นะครับ แบตมากิต้านะครับ มันก็จะมีวูบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสาเหตุผมมาบอกท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้นะครับ ตัวแปรโปนะครับ อุ่นๆนะครับ ตัดแป๊บเดียว คลายล็อกก่อนนะครับ แบตเต็มเหมือนกันนะครับมากิต้าไม่มีแถบให้กดนะครับ เดี๋ยวนี้ออกก่อน นี่นะครับ เสียงก็จะต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่มีสะดุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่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 ร้อนเลยนะครับ <coughs> คืออย่างเงี้ย แบตมากิต้านะครับ เขาก็จะมีระบบป้องกันอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเขา อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ เอ่อหนึ่งในสี่ส่วน ถ้าถ้าจังหวะไหนที่เครื่องตัดหญ้ากินกระแสสูงนะครับ เขาจะไม่จ่ายไฟนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันไม่สามารถจ่ายได้ คือมันจ่ายได้ แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าเรามันไม่มีกุญแจเปิดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าของมากิต้าแท้นะครับ เขาจะไม่สะดุดเลยนะครับ ไม่วูบไม่อะไรเลย ก็เป็นแบตดี แต่ ใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่ใช่มากิต้า จะใช้ได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ ไม่มีกุญแจ อ่าตัวนี้มีกุญแจอยู่ชั้นหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยคือไม่มีกุญแจ แต่ระบบป้องกันเหมือนกัน ร้อนตัด เอ่อ พีคสุดตัด เหมือนกัน ต่างกันตรงที่ว่า เอ่อ มากิต้าเขามีเอกสิทธิ์ของเขา จะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นน่ะได้ แต่ว่าถ้ากินกระแสสูงๆก็ไม่ได้ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าไม่ได้ สะดุด ตัดตัดแล้วรู้สึกแบบว่า ไม่โอเคอ่ะ แต่ถ้าตัวนี้เลื่อนไปเลย ใช้กับอุปกรณ์เทียบมากิต้าได้นะครับ แต่อุปกรณ์มากิต้าแท้ไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้เลย ตัวนี้ใช้ได้ทุกอย่างแต่ ใช้ได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเป็นสว่านหินเจียเนี่ยไหวนะครับ สว่านหินเจียไหวเพราะมันกินกระแสไม่สูงเท่าเครื่องตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าผมจะมาแกะให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่แกะนะครับ เป็นใหม่ๆอยู่นะครับ เอ่อ นี่นะครับ ตรงเอ่อประกันเขาก็ ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้โดนเจาะก็คือขาดประกันนะครับ แต่นี้ก็ขาดไปไปแล้วแหละ ปีกว่าแล้ว นี่นะครับ สิบแปด โวลต์ เหมือนกัน แต่นี้ ห้า แอมป์ เอ้ย สาม แอมป์ แต่อันนี้ แปด แอมป์ นะครับ ความแรงก็เท่ากันนะครับ แต่ระยะเวลาการใช้งานจะต่างกันเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีเครื่องมือมากีต้านะครับ ถ้าจะเอามาใช้กับเครื่องตัดหญ้า ถ้าเกิดหญ้าหญ้าไม่รกมากอ่ะได้ แต่ถ้าเกิดว่า หญ้าแบบหนาๆแบบ จะเอามาตัดจริงๆจังๆอ่ะไม่ได้นะครับ มัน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 เหนื่อยเราอ่ะต้องมากดใหม่อยู่ตลอดนะครับตัวนี้ แต่ถ้าใช้งานกับอุปกรณ์มากีต้าแท้เครื่องตัดหญ้าบัสเลสของมากีต้าแท้ก็ไม่มีสะดุดนะครับตัวนี้เพราะว่าเราใช้ ใช้งานไม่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 ถูกอย่างเขา มันเป็นมากีต้า อันเนี้ย ทรงก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าใส่ ใส่มากีต้าแท้ไม่ได้ อันนี้ใส่ตัวเทียบได้แต่ว่าไม่เต็มที่ใส่สว่านใส่หินเจียใส่บล็อก อ่าได้หมดนะครับ ที่เป็นของเทียบ ขั้วเหมือนมากีต้า แต่ว่าแรงก็จะไม่เต็มที่มันจะโดนบล็อกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะโดนบล็อกอยู่ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทำไมโดนบล็อกเพราะว่าอุปกรณ์มากีต้าทุกตัว เขาก็จะมีกุญแจในการเปิดแบตเอ่อเปิดใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของมากีต้าแท้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครติดขัดตรงไหนก็สอบถามได้นะครับผม ส่วนใครที่สนใจแบตเตอรี่แปดโปรตัวนี้ยี่สิบเซลล์นะครับ คือร้อนยากแล้วก็ช่วยกันจ่ายกระแส ก็คือ รับประกันหกเดือนนะครับผมดูแลตลอดชีวิตนะครับมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ตัวนี้ทักมาในเพจเราได้เลยครับ ผมก็มีเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะมาแกะแบตเตอรี่มากีต้าให้ดูนะครับว่าโอห์มเขาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะมาเอ่อไม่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 เทียบกันดีกว่าจะแกะให้ดูตัวนี้โอห์มสิบสาม แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ไปดูกัน นะครับผม โอเคครับ